วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเป้าหมายการออมกันนะครับ นักเรียน เป้าหมายคืออะไร เป้าหมายคือสิ่งที่เราอยากได้ นักเรียนอยากได้อะไรบ้าง ในการออมเพื่อเก็บเงินซื้อ
รถ
คอม รถ
รถรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์ แสงวันอยากได้อะไรครับ
ไปสิ
อ่ารถซิ่งซิ่งอ่ารถจักรยานยนต์ อ่ารถจักรยานยนต์ เดี๋ยวครูเขียนนะอันนี้ อ่า เขาถามว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยราคาเท่าไหร่ที่เราเล็งไว้ที่เราอยากได้คันเนี้ย
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นโอ้โหเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบาท
มันจะบิ๊กไบค์
บาทโอ้เจ็ดหมื่นบาทเราจะเก็บเงินเป็นระยะเวลากี่วันดี
หนึ่งปี
หนึ่งปีเหรอ
สองปี
อ่าสองปีหนึ่งปีมีกี่วันนะหนึ่งปีสามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยหกสิบห้าวัน
อ่าสามร้อยหกสิบห้าวันอ่าสามร้อยหกสิบห้าวัน ตกไปวันละเท่าไหร่ครับ ประมาณวันเท่าไหร่
วันละสอง
วันละเจ็ดร้อย
อ่ะตอนนี้นักเรียนเอาเงินมาวันละกี่บาท
ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหมอ่ะสมมุติเราเอามาเงินยี่สิบยี่สิบอ่ายี่สิบศูนย์ตัดศูนย์ตัดหารสองเป็นสามสิบห้าสามสิบห้าศูนย์ศูนย์โอ้ นักเรียนต้องเก็บเงินอีก สามพันห้าร้อย วัน ถึงจะได้รถจักรยานยนต์อ่าตู้หลิว วันละยี่สิบนะ สามพันห้าร้อย กว่าวัน มีใครอยากได้อย่างอื่นอีกไหมนอกจากรถจักรยานยนต์
หก
โอ้อยากได้คอมอ่าคอมกี่บาทครับคอม
สองสองหมื่นสองหมื่น
คอมพิวเตอร์ อ่าคอมพิวเตอร์
สองสองหมื่น
สองหมื่นเลยเหรอโอ้สองหมื่นเดือนแสงเอาเงินมาโรงเรียนวันละกี่บาทครับ
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบอ่ายี่สิบยี่สิบตัดไปสองหมื่นเหลือหนึ่งพันอ่าเงินแสงต้องเก็บเงินวันละยี่สิบกี่วันครับ
หนึ่งพัน
หนึ่งพันวันถึงจะครบสองหมื่นนะแบบไม่กินขนมเลยใช่ไหมหรือกินอยู่กินอยู่เอาถ้ากินอยู่งั้นเดือนแสงต้องเก็บวันละกี่บาทดีจากยี่สิบกินวันละเท่าไหร่กินวันละสิบอ่ะเหลือสิบกินวันละสิบบาทอ่าศูนย์ตัดศูนย์เงินแสงก็ต้องเก็บเงินเพิ่มอีกอีกกี่วัน
สองพัน
เออเป็นสองพันวันเลยครับทีนี้มีใครอยากได้เราลองลดเป้าหมายไหมเอาอยู่ที่หลักพัน
มือถือ
มือถืออะโทรศัพท์อ่าโทรศัพท์มือถือ
ไอโฟน
ไอโฟนเลยเหรอเอาโทรศัพท์ธรรมดาพอโทรศัพท์
ไอโฟน
โอ้เอ็มก็พอละ
อยาก
พันหนึ่ง
โทรศัพท์กี่บาทดี
หกพัน
หกพันอ่าหกพันเก้าร้อยอ่ะหกพันเก้าร้อย เก็บวันละกี่บาทครับ
วันละห้าสิบ
วันละห้าสิบบาทอ่า